สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะ โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทางวัดทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีได้มีการจัดให้มีการทอดพระป่าสามัคคีขึ้นเพื่อสมทบทุนในการปิดทององค์พระประธานภายในอุโบสถวัดทับหลวงซึ่งถือได้ว่าอุโบสถวัดทับหลวงแห่งนี้เป็นงานในดำริของท่านพระครูประภัสธรรมทินรองเจ้าคณะอำเภอบ้านหมี่เจ้าอาวาสวัดผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีค่ะและในการทอดพระป่าสามัคคีในครั้งนี้มีใครมาร่วมงานบ้างนั้นติดตามรายละเอียดของข่าวได้ใน Short News ข่าวรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะ โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2558 ที่ผ่านมานี้ทางวัดทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีได้มีการจัดให้มีการทอดพระป่าสามัคคีขึ้นโดยมีพระสมุคัมมาอินทวีโรเจ้าอาวาสวัดทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี เพื่อสมทบทุนในการปิดทององค์พระประธานภายในอุโบสถวัดทับหลวงซึ่งถือได้ว่าอุโบสถวัดทับหลวงแห่งนี้เป็นงานในดำริของท่านพระครูประภัสธรรมทินรองเจ้าคณะอำเภอบ้านหมี่เจ้าอาวาสวัดผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ซึ่งได้จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชาและเพื่อเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อมอบไว้ในพระพุทธศาสนาให้ยังคงอยู่สืบต่อไป และในการทอดพระป่าในครั้งนี้โดยมีชาวบ้านบ้านทับหลวงพร้อมด้วยบรรดานายช่างผู้รับเหมาก่อสร้างอุโบสถหลังนี้ได้นำญาติธรรมจากพระนครศรีอยุธยาโดยมีศิษย์เก่าโรงเรียนอำนวยศิลป์พระนครรุ่นที่ 57 คณะศิษย์เก่าวิทยาลัยการจัดการปริญญาโทมหาวิทยาลัยมหิดลอยุธยาร้านไพฑูรย์พาณิชย์ครอบครัวเจริญไพฑูรย์และญาติพี่น้องครอบครัวทิพย์รัตน์คณะศิษย์เก่าอำนวยศิลป์พระนครในรุ่นที่ 64 รุ่นสุดท้ายชายล้วน จะเห็นได้ว่าอุโบสถหลังนี้ตั้งแต่เริ่มสร้างในวันวางศิลาฤกษ์จนถึงณปัจจุบันจะเต็มไปด้วยความรู้รักสามัคคีของศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองและชาวบ้านทับหลวงและผู้ที่เกี่ยวข้องในการสร้างอุโบสถและในการทอดผ้าป่าครั้งนี้เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจต่อผู้ที่พบเห็นและอยู่ในเหตุการณ์ในวันทอดผ้าป่าในครั้งนี้ ในขณะที่นำกองผ้าป่าไปแห่รอบใต้อุโบสถหลังใหม่นั้นฝนได้ตกลงมาโปรยปลายทั่วบริเวณวัดทับหลวงประดุจน้ำมนต์ทิพย์ตลอดจนครบทั้ง3รอบซึ่งบรรยากาศโดยรอบวัดนั้นมีท้องฟ้าที่โปร่งใสมิได้มีเมฆหมอกใดๆจึงทำให้ผู้ที่มาร่วมบุญในครั้งนี้เชื่อว่าลุกขเทวดาและเหล่าเทวดาทั้งหลายก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญในกุศลครั้งนี้ด้วย และยอดในพระป่าในครั้งนี้ได้เงินรวมทั้งสิ้น 400,000 บาทถ้วน และเงินจำนวนนี้ก็จะนำไปปิดทองพระประธานภายในอุโบสถวัดทับหลวงให้ดูสวยงามเพื่อที่จะเตรียมงานในการยกช่อฟ้าอุโบสถหลังใหม่นี้ในวันที่ 4-7 มิถุนายน 2558 นี้โดยในวันที่ 7 มิถุนายนนั้นท่านพระครูประภัสธรรมทินรองเจ้าคณะอำเภอบ้านหมี่เจ้าวาดวัดผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีซึ่งถือได้ว่าท่านเป็นผู้ที่ดำริที่จะจัดสร้างอุโบสถหลังนี้ขึ้นจึงจัดให้ในวันที่ 7 มิถุนายนเวลาประมาณ 13 นาฬิกาจะทำการยกช่อฟ้าอุโบสถวัดทับหลวงแห่งนี้และกำหนดให้ในเวลา 19 นาฬิกาในวันเดียวกันจะมีพิธีหล่อระฆังเพื่อมอบไว้ให้กับวัดทับหลวงซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจให้กับศิษยานุศิษย์และผู้ที่มาร่วมบุญในครั้งนี้เพราะถือได้ว่าเสียงระฆังนั้นเป็นเครื่องบ่งบอกถึงการมีสติในการดำรงชีวิตรู้คุณค่าของเวลารู้หน้าที่บ่งบอกถึงการมีสติไม่ประมาทในทางโลกและทางธรรมซึ่งก็จะมอบให้กับวัดทับหลวงและจะจัดสร้างหอระฆังไว้ณวัดทับหลวงในการต่อไป ดังนั้นจึงขอบอกข่าวกระจายบุญไปยังศิษยานุศิษย์ทุกท่านชาวเศรษฐีเรือทองได้มาร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียงในวันที่ 7 มิถุนายน 2558 ในงานยกช่อฟ้าหล่อระฆังณวัดทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี และเมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2558 ณ ศาลาเฉลิมพระเกียรติ วัดผู้น้อย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ได้มีการจัดให้มีการประชุม การเตรียมงาน การจัดงานเทศกาลของดีของอำเภอบ้านหมี่ เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการการจัดงานประเพณีการแข่งเรือยาว และเทศกาลของดีของอำเภอบ้านหมี่ประจำปีพุทธศักราช 2558 ด้วยจังหวัดลพบุรี อำเภอบ้านหมี่ และท่านพระครูประภัสธรรมทิน รองเจ้าคณะอำเภอบ้านหมี่ เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย กำหนดการจัดงานประเพณีการแข่งเรือยาว และเทศกาลของดีบ้านหมี่ ประจำปี 2558 นั้น ณ บริเวณคลองชลประทาน อนุสาสนนันท์ และสวนสาธารณะ ริมถนนสายบ้านกล้วย บ้านทราย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ระหว่างวันที่ 18 ถึง 26 กรกฎาคม 2558 นี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการอนุรักษ์ ส่งเสริมประเพณีการแข่งเรือยาว ซึ่งถือได้ว่าเป็นกีฬาพื้นบ้าน มรดกวัฒนธรรม แห่งสายน้ำ ที่เป็นวิถีชีวิต อันดีงาม ผูกพันกับประชาชนคนไทยที่อยู่กับสายน้ำ และจัดงานเทศกาลของดีบ้านหมี่ ซึ่งเป็นงานประจำปีของดีบ้านหมี่ ที่ห่างหายไปให้ฟื้นฟูศิลปะ วัฒนธรรม ของดีบ้านหมี่ ให้กลับคืนมา ตลอดจนถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้น ตามนโยบายของรัฐบาลอีกด้วย เพื่อให้การดำเนินการจัดงานประเพณีการแข่งเรือยาว และเทศกาลของดีบ้านหมี่ ประจำปีนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงแต่งตั้งคณะกรรมการ การอำนวยการจัดงาน และคณะกรรมการประจำฝ่ายแผนกต่างๆ ดังนี้ 1. คณะกรรมการที่ปรึกษา 2. คณะกรรมการการอำนวยการ 3. คณะกรรมการฝ่ายสถานที่ โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆ ในอำเภอบ้านหมี่ 4. คณะกรรมการการแข่งขันเรือยาว ประจำปี 2558 5. คณะกรรมการแข่งขันเรือพื้นบ้าน ฝ่ายจัดนิทรรศการวัฒนธรรม ฝ่ายจัดกิจกรรมโอท็อปและทอผ้า 8. ฝ่ายจัดอาหารอร่อยของดีบ้านหมี่เพื่อจัดจำหน่าย 9. ฝ่ายการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง 10. ฝ่ายการประกวดสาวงามบ้านหมี่ 11. ฝ่ายจัดกิจกรรมออกร้านมัจฉากาชาด 12. ฝ่ายประชาสัมพันธ์ 13. ฝ่ายรักษาความสะอาด 14. ฝ่ายการเงินและบัญชี 15. ฝ่ายจัดหารายได้และสิทธิประโยชน์การจัดงานแข่งเรือ 16. ฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยและจราจร 17. ฝ่ายรักษาพยาบาล และผลสรุปการประชุมในครั้งนี้ ท่านพระครูประภัสธรรมทิน รองเจ้าคณะอำเภอบ้านหมี่ เจ้าอาวาสวัดผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี คณะกรรมการฝ่ายสงฆ์และผู้อุปถัมภ์ในการจัดงานการแข่งเรือยาวประเพณี ท่านได้ทิ้งท้ายไว้ว่า ให้ริเริ่มในสิ่งใหม่ และแก้ไขในสิ่งที่บกพร่องในการจัดงาน ให้ดูเรียบง่าย ให้ดำรงไว้ซึ่งความรู้รักสามัคคี และฟื้นฟูประเพณีให้ยังคงอยู่สืบต่อไป
เพราะฉะนั้นเราเริ่มใหม่ดีกว่า เอาปีนี้เหมือนที่ท่านอำเภอพูดเริ่มขอกันเลยดีกว่านะเอาผมขอแค่นี้แหละ
กราบนมัสการพระเจ้า
ต่อมาในวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมานี้ ณ ศาลาปฏิบัติธรรม วัดผู้น้อย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ได้มีการจัดให้มีการเซ็นบันทึก MOU ซึ่งเป็นการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ด้วยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี โดยมีนางสิริพรเรืองวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบ และสนองงานคณะสงฆ์มีเจตจำนง ขอใช้ที่ดินและที่ตั้งโรงเรียนพุปะกั้ง ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต1 ซึ่งได้ยุบและรื้ออาคารไปหมดแล้ว ที่ดินดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบดูแลของสำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต1 โดยมีดร.ปัญญาแก้วเหล็ก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต1และนางวาสนาผุดผ่อง ธนรักษ์พื้นที่ลพบุรี และนายสุพจน์สมสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชอนม่วง เพื่อเซ็นการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อที่จะยกพื้นที่ให้กับวัดผู้น้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี สำหรับใช้เป็นศูนย์การเรียนรู้ทางการศึกษาและทางพระพุทธศาสนา และประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบไป และเพื่อใช้เป็นลานกีฬา โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นลานปฏิบัติธรรม และประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา และเผยแผ่พระพุทธศาสนา 2. เพื่อสร้างศูนย์เรียนรู้ทางการศึกษาและทางพระพุทธศาสนา 3. เพื่อเป็นลานธรรม ลานใจ ลานกีฬา ให้ประชาชนและเยาวชนในท้องถิ่น ได้เข้าร่วมกิจกรรม ลดปัญหายาเสพติด เพื่อให้คุณภาพชีวิตของชุมชนนั้นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขสืบต่อไป และในการเซ็นบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ โดยมีพระราชพุทธิวราภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ท่านพระครูประภัสธรรมทิน รองเจ้าคณะอำเภอบ้านหมี่ เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ผู้รับมอบ และรองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอ และพระสังฆาธิการทุกรูป เข้าร่วมงาน การเซ็นบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ด้วย ต่อจากนั้นคณะสงฆ์โดยท่านพระราชพุทธิวราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ได้มีการจัดประชุมประจำปีขึ้น โดยมีพระสังฆาธิการทุกวัดในจังหวัดลพบุรี ในเขตปกครองทั้ง 3 อำเภอ โดยมีอำเภอเมือง อำเภอท่าวุ้ง อำเภอบ้านหมี่ ในการประชุมครั้งนี้ว่าด้วยเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องของหมู่บ้านศีลห้า ซึ่งถือได้ว่าจังหวัดลพบุรีนั้นเป็นจังหวัดนำร่องในเรื่องราวของการทำหมู่บ้านศีลห้าให้ประชาเป็นสุข นอกจากนี้แล้วในการประชุมครั้งนี้ยังเน้นย้ำในเรื่องราวของหน่วยงานอบรมประชาชนประจำตำบลในแต่ละตำบลให้มีประสิทธิภาพในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสืบต่อไป และในการประชุมครั้งนี้โดยมีพระพรหมเสนาบดีเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดปทุมคงคา ราชวรวิหาร กรุงเทพ และพระราชรัตนสุธี รองเจ้าคณะภาค 15 เลขานุการเจ้าคณะหนกลาง และพระราชพุทธิวราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี บรรยายถวายความรู้แด่พระสังฆาธิการในเขตปกครอง และในการประชุมครั้งนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี โดยมีนางสิริพรเรืองวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี ได้มอบป้ายสติกเกอร์ให้กับพระสังฆาธิการทุกรูปที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นการขับเคลื่อนในเรื่องราวของหมู่บ้านศีลห้าได้เป็นอย่างดี เมื่อสักครู่นี้นะคะก็ได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะและก่อนจะจากกันไปนะคะขอบอกข่าวกระจายบุญกันไว้อีกสักนิดหนึ่งว่าในวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะทางวัดทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีโดยท่านพระครูประภัทรธรรมทินจะจัดให้มีงานยกช่อฟ้าอุโบสถของวัดทับหลวงนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะติดตามได้กับข่าวรอบสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านะคะส่วนรายละเอียดของข่าวกับการก่อสร้างตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงณปัจจุบันนี้ทางรายการที่นี่เศรษฐีเรือทองหรือทีวีเศรษฐีเรือทองได้บันทึกภาพตั้งแต่ต้นจนณปัจจุบันนี้รายละเอียดเกี่ยวกับการสร้างอุโบสถหลังนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรและมีความเกี่ยวเนื่องอย่างไรกับท่านพระครูประภัทรธรรมทินเรียกได้ว่าถ้าอุโบสถหลังนี้เสร็จสิ้นอุโบสถหลังนี้จะเป็นหนึ่งในสยามเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมจะติดตามเรื่องราวรายละเอียดเกี่ยวกับการสร้างอุโบสถของวัดทับหลวงนี้ได้ในรายการที่นี่เศรษฐีเรือทองหรือทีวีเศรษฐีเรือทองในตอนหนึ่งในสยามกับอุโบสถวัดทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีค่ะคุณผู้ชมจะติดตามเรื่องราวต่างๆนี้ได้ใน Short News ข่าวรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ